สองประตูต่อศูนย์นะครับ วี พี เก๊กคูขึ้นนำเพื่อนครูชัยครับ ทำไม่ได้โดนทำโทษเลยครับโอ้โห
ฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับ <laughs> อยู่แอร์พอร์ตสเตเดียมนะฮะ วันนี้ทั้งวันนะครับ ครับผม เพื่อนครูชัยนะฮะ ครับผมสุดยอดเลยครับ
กลับมาที่ทีมบาวีครับสนามสอง
ครับผมแสงอินเอฟซีครับ
ทำท่าหลอกลูกนี้ยังไงครับ
พร้อมนะครับพร้อมไหม
แล้วตัดบอลโอ้กลับมาที่
พร้อมนะ
บาวีครับตรงนี้เบอร์สามครับ
ข้างหลัง
แบ็กซ้ายเปิดบอลยาวไปที่หน้าประตูยังไงลูกนี้โอ้
พร้อมผู้จัดการทีมพร้อมนะ
ออกไหมไม่ออกนะยังเล่นต่อได้กรรมการให้เล่นต่อฮะ
แมตช์นี้เจอใครแมตช์นี้
เบอร์เจ็ดล็อกเข้าไปโอ้ลูกนี้ยังไม่พ้นทางฝั่งของอุดรทิพย์
โอ้ แสนนากา
อุดรทิพย์โต้กลับเร็วนะครับตอนนี้กลับมาที่น้องตาลเบอร์สิบสี่
โอ้ ศึก ศึกไม่ยอมนะเต็มที่นะ
น้องตาลน้องตาลลากยาวขึ้นมา
ศึกสายเลือด ศึกสายเลือดนะ
แล้วยิงลูกนี้โอ้โห
พร้อมนะพร้อม เทวดาเดินดิน
นี่ก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับน้องตาลนะก็มาจากสมุทรปราการนะครับเหมือนผมเลย
<laughs>
นะก็เป็นนักเตะสังกัดฟ้าใส เอฟ ซี นะ
นะโม
ก็บ้านเกิดอยู่อุดรนะครับก็เลยมาร่วมกับทางอุดรทิพย์นะ
ครับผมคนภาคนี่ลิ้นพันแล้ว
สุดยอดครับสนามแห่งนี้สุดยอดจริงๆยุงยุงก็ไม่ให้กัด
เออสุดยอดเลย เอ้ยเจ้าของสนามหล่อด้วย นึกว่าพี่เต๋าสมชายมาเอง
ภาคเลียไม่เป็นนะ กัดเป็นอย่างเดียว
<laughs> ดูดได้ไหม
อย่าเลย
<laughs> อย่าเลย
นะ
<laughs> ครับก็ยังแข่งขันกันเช่นเดิมครับ ฟุตบอลการกุศลมอบ
พี่อีทครับผมเขาเอาน้ำส้มคั้นมาให้พี่ครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โหสุดยอดครับ
น้ำส้มคั้นกระป๋องนี้รู้สึกว่าเขา
<laughs>
เปลือกส้มมันเยอะครับเวลาเขาบีบเปลือกส้มมันจะ
เหรอ
ลงไปเยอะมันจะขมๆหน่อยพี่
อ๋อเหรอไม่ไรชอบของผม
อ่าตอนนี้ทางฝั่งของอุดรทิพย์ยังไงครับแล้วบา งานเข้าแล้วครับตอนนี้บาวีขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้ว
อ้าวทีมบาวี่ขึ้นนำไปแล้วสนามสองนะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วครับวันนี้ต้องบอกว่า
หนึ่งหนึ่ง
ที่บาวีของเรานะเตรียมทีมมาแบบ
ครับผม
full option จริงๆนะ โอ้นักเตะแต่ละคนนี่ผมบอกได้เลยว่าผมนึกว่านักเตะทีมชาตินะเพราะว่าสูงๆกันทั้งนั้นเลยนะสำหรับทีมบาวี เอฟ ซี นะ
โอ้โหสนามสองนะครับมองมาเลยนะครับ
ที่ไหนได้นะครับเป็นคนใต้ทั้งนั้นเลยนะ
ทีม
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
ก็เลยสูงครับ
บาวีเอฟซีนะครับหนึ่งหนึ่งนะครับ
เหตุผลที่สูงเนี่ยเพราะว่าต้องกรีดยางครับ
อุดรพิษ นะครับ อุดรพิษได้บอลมาตรงกลาง
ก็เลยสูงนะคนใต้
เปิดบอลมากราบซ้าย อุดรพิษ
อ่า
อุดรพิษเก็บบอลลากไป
เอาละครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับสำหรับทีมบาวีเอฟซี
อุดรพิษได้บอลอยู่ หนึ่งสองทิ้งหนึ่งสองให้เพื่อน
ขึ้นนำอุดรทิพย์ครับเล่นกันสั้นๆโอ้โหบาวีเอฟซีลงมาเพียบเลยนะกะว่าจะจบสกอร์ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์หรือเปล่า
บอวีเอฟซีตัดได้สวนกลับเร็วมาตรงกลาง อุดรพิษตัดคืนมาใหม่
เวลาก็ใกล้จะหมดลงไปทุกทีแล้วลูกนี้ฟาวแน่นอนครับมา
อุดรพิษ กรรมการ ไอ้ลูก
ขอบคุณกรรมการมือหนึ่งของเรานะครับ
อุดรพิษได้ลูกฟรีคิกระยะสิบหลา ครับผมเบกกี้คองศรีรายงานตัวนะครับรายการฟุตบอลตลอนทัวร์นะครับผมจัดไปที่วัดโคกสุวรรณนะที่โคราชนะครับ คนจัดโดยน้องจูนะน้องจู สมาชิกทีมพี่แสนนะครับผมน้องจูนะ วันนี้ได้จัด ไปช่วยทางวัดนะครับผม
เป็นลูกอันตรายนะครับสำหรับอุดรทิพย์ลูกนี้
เป็นบ้านเกิดของน้องจูเองนะครับ อุดรพิษได้ลูกฟรีคิก ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะฮะติดกำแพงนะฮะ
สุดดังครับ
อุดรพิษยังเก็บบอลได้อยู่ อุดรพิษ เปิดมาปีขวา อุดรพิษ
เอาละครับมา ขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ วี พี เก๊กคูนี่บอกมาสบายนะเพราะเขาเหลือสองแมตช์นะครับ วี พี เก๊กคูเนี่ยเขาไม่ใช่เหลือแมตช์เดียวนะเขาเหลือสองแมตช์นะเขาเจอเพื่อนครูชัยแล้วเดี๋ยวเขาต้องเจอกับทีมอุดรทิพย์ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มีลุ้นกันเต็มๆเลยนะครับเนี่ย
อุดรพิษได้บอลอยู่อุดรพิษเปิดมา
นะครับสำหรับนักมวย เอฟซีก็ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับเพราะเหลืออีกแมตช์หนึ่งนะ
บอล วีเอฟซีตัดออกมาได้เก็บบอลได้ตรงกลาง
ต้องเจอกับเพื่อนครูชัยนะ
กระชากไปด้านซ้าย โอ้โหนิดเดียวนะครับผม
โอ้โหความพร้อมของบ่าววีนะทีมบ่าววี
บอล วี เอฟซี ส่งไปหน้าประตู
สุดยอดจริงๆความสูงก็ได้นะครับทักษะนักเตะแต่ละคนก็ฝีมือนะฮะ
นะครับตัดมาสนามหนึ่งมั้งครับเพื่อนครูชัยนะฮะกับ วี ไอ พี เก๊กครู
ยิงลูกนี้ประตูบอกรับสบาย
เพื่อนครูชัยกับ วี ไอ พี เก๊กครูนะครับ โอ้โหนะครับเพื่อนครูชัยกับวีไอพีเก๊กครูนะครับ
ครับอีกหนึ่งครั้งครับ รู้สึกเพื่อนครูชัยจะเดินเล่นกันแล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห เพื่อนครูชัยนะยังได้บอลอยู่นะครับ
เปิดยาวขึ้นมาแม่ฝากความหวังไว้ที่ เบอร์ห้าสิบแปดตัวเดียวเลยนะครับหน้าเป้านะ
เพื่อนครูชัยได้บอลอยู่ลูกทุ่มนะฮะ
ทีมประชาชนนะครับแสงอินนะครับรอเตรียมพร้อมนะครับยืดเส้นยืดสายรอแล้ว
แสงอินเอฟซีก็วอร์มนะ ต่อไปเจอทีมแสนนากานะครับศึกสายเลือดนะครับนี่ เกคคู เปิดมาด้านซ้ายให้เพื่อน เกคคูตัดไปตรงกลาง ทีมเก๊กคู
ตอนนี้ก็เหลืออีกสามแมตช์นะครับหลังจากจบสองสนามนี้ไปแล้วนะครับก็จะเหลืออีกสามแมตช์นะฮะ ทีมนโม เอฟ ซี นี่ก็ แมตช์สุดท้ายเลยนะครับปิดท้าย ปิดท้ายรายการเลยนะฮะ
เพื่อนครูชัยตัดมาได้
ก็
เกคูตัดคืนมา
เป็นทีมของ
ส่งมาหน้าประตูผู้รักษาประตูเก็บไว้ได้
เสี่ยอาร์ตนะครับเสี่ยอาร์ตก็ทีมนโมนี่ก็มีที่มาที่ไปค่อนข้างยาวนานนะครับ อดีตก็
อ่า
เคยทำสนามฟุตบอลอยู่ที่หนึ่งนะครับรวมตัวกันได้อยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดปีนะ
เออ อ่าพี่มานะนะครับผมเพื่อนครูชัยฮะ พี่มานะลากมาหน้าประตู
ตอนนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมนโมนะฮะนโมนี่ก็เป็นชื่อของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับของเสี่ยอาร์ตเขานะ
เปิดไป
เอาละครับตอนนี้เพื่อนครูชัยดูแล้วไม่ไล่บอลแล้วครับตอนนี้
เกคูได้บอล
ครูเล่นสบายแล้วครับตอนนี้ไม่เหมือนแมตช์ช่วงสิบนาทีแรกนะครับโอ้วิ่งกันขี้แตกขี้แตนเลย ตอนนี้เล่นสบายแล้วครับวี
เกคูได้บอลอยู่
พี เก็กคูแม่ต่อบอลกันแบบโอ้มืออาชีพฮะแล้วเปิดมาลูกนี้ยังไงฮะประตูหมดไป
เกคูวางยาวไปหน้าประตูผู้รักษาประตูเก็บไว้ได้แต่เพื่อนครูชัยเก็บมาด้านซ้ายอูเทนการช่างอูเทนการช่าง
กลับมาที่ช่างเทนครับ ช่างเทนนี่ก็ได้เบียร์ไปหลายกระป๋องแล้วตอนนี้
ลากบอลมาตรงกลางจ่ายให้เพื่อน ผู้กองเสน่ห์ผู้กองคนนี้สับเต็มข้อลอดเต็มแข้งโอ้ย
แหวกเข้ามาแล้วต้องกดนะครับลูกนี้ โอ้ย แหม
ใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยนะฮะซ้ำเข้าไป
ยากเลยลูก ประตูอุตส่าห์เซฟได้นะครับแหม มันกระชอกนะมันไม่มันไม่อยู่ที่มือนะเบอร์ห้าสิบแปดซัดเข้าไปเลยครับเต็มตะข่ายฮะ ก็กลับมาที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับทีมเพื่อนครูชัยถูกนำอยู่หนึ่งลูกยังมีโอกาสนะครับจะตีเสมอนี่ยังมีโอกาสนะครับเนี่ย
เกโคเกโค
แต่ถ้าเสมอนี่เก๊กคูเหนื่อยเลยนะเหนื่อยผมบอกได้เลย
ถ่ายบอลมาตรงกลาง เพื่อนครูชัยตัดออกมาตรงกลาง
เหนื่อยติดหนึ่งในสามหรือเปล่านะครับ
อูเทนการช่าง กัดได้
แต่ว่ายังแหวกไปไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้ ยังไงครับมา
อ่า
โดนแน่ๆดูแล้ว โดนแน่ๆ อันนี้ไม่ตั้งใจนะไม่ตั้งใจนะ
ใบเหลืองครับอุเทนการช่างครับ อุเทนการช่าง
โอ้เสื้อเต็มขาดเลยนะ
ใบเหลืองฮะหนึ่งร้อยบาทฮะ
ทำอะไรไม่ได้นะต้องเอา
ใบแดงสองร้อยนะฮะ
ฟุตบอลก็อย่างนี้นะครับมีโอกาสก็ต้องเอาฮะไม่ทันนะ
เออตัดไว้ก่อน เออเก๊กคู
มากันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้
เพื่อนครูชัยเก็บบอลได้อุเทนการช่างเปิดมาตรงนั้นไอ้เพื่อน
อ้าวโอ้ ยลูกนี้แหมจับพลาดนะลูกนี้ หมดเวลาการแข่งขันนะครับวีพีเก็กคูเอาชนะเพื่อนผู้ชัยไปที่ต่อสองประตูต่อศูนย์สองูประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้โห
หมดเวลานะครับ วีไอพีเก๊กค ชนะเพื่อนครูชัยไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับผม
สู้กันอย่างเมามันนะครับ
อ่ามาที่สนามสองนะครับสนามสอง
คุณกรรมการสุดหล่อของเราด้วยนะครับโค้ชโล่
บอวีเอฟซี อ้าวหันมายิงเลย หันมาทางนี้นะครับผมจานบอลนะฮะยิงอีกแล้วครับ
เฮ้ยบอลยิงเหรอ บอลอะไรวะบอลโซคูเหรอ
โอ้โห ฮอตน่าดูครับจานบอลเนี่ย
เฮ้ย
ทั้งวันเลยยิงทั้งวันเลย
ไม่ใช่แล้วมั้ง กลัวพี่บ่าวไม่เอาเข้าทีมเหรอยิงเอายิงเอาเลย
ทีมอุดรพิษนะมาเคลียร์นะครับผม
แม่เมื่อกี้ขึ้นนำแล้วนะครับสองประตูต่อศูนย์แล้วนะครับสำหรับทีม บ่าว วี เอฟ ซี นะครับมีลุ้นนะครับตอนนี้ติดหนึ่งในสามแน่นอนนะครับมา
อุดรพิษ
สำหรับบ่าว วี เอฟ ซี ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับลูกได้เสียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับกับทีม วี พี เก็กคูนะ ถ้าทีมไหนอยากจะทราบผลคะแนนนะครับแล้วก็ลูกได้เสียนะครับก็มาสอบถามที่
อุดรพิษวางยาวมาหน้าประตู
คุณจูซาร่าได้นะครับ
อุดรพิษ
มีผลคะแนนอยู่นะฮะ
ยังได้บอลอยู่ ของบอลอยู่
สำหรับสนามหนึ่งนะครับจบไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับทีม วี พี แก๊กคูชนะทีมเพื่อนครูชัย
บอวีสวนกลับเร็ว ปีขวามา
อีกแล้วครับ
บอวีเปิดมา โอ้โหตามบอลโอ้โห อุดรพิษเปิดมาบอวีเอฟซีเก็บบอลได้อยู่บอวีเอฟซี โยนไปหน้าประตูโอ้ยผู้สาว
ทันครับโอ้โห
โดน โดนไม่เต็มนะฮะโดนเฉียวเฉียว
สนามสองนี่สู้กันแบบเมามันนะครับตรงนี้อุดรทิพย์กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งยังไงครับ ของการจะแก้เกมได้หรือเปล่านะ เอาละครับ ทำท่าจะเปิดบอลให้เพื่อนนะครับแต่ว่าโดนนำฝั่งบ่าว วี เอฟซีนี่ประคองเกมแล้วก็
อุดรพิษ ออกหลังไป
บังไว้หมดอ้า
อ้าวหมดเวลา
วหมดเวลาการแข่งขันนะครับทีมบ่าว เอฟ ซี นะครับนำทีมโดยพี่บ่าววีของเรานะครับ ชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ
โอ้โหบาร์บีเอฟซีชนะ อ่าอุดรพิษไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ขออภัยฮะ
อ่ะ
ทีม วี พี เก็กคูชนะ สามหนึ่งนะครับไม่ใช่สองหนึ่งนะครับขออภัยด้วยนะ
อ๋อเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
นะครับเจ้าหน้าที่ก็
เออ
เขียนสกอร์ด้วยนะครับ สามหนึ่งนะครับสำหรับทีม วี พี เก็กคูชนะเพื่อนครูชัยสามหนึ่งนะฮะ สำหรับเพื่อนครูชัยเหลือหนึ่งแมตช์นะครับอย่าเพิ่งกินเบียร์กินเหล้านะครับ
ครับบรรยากาศนะฮะแต่ละทีมนะครับผม
มีลุ้นนะมีลุ้นเพื่อนครูชัยมีลุ้นนะ
ตอนนี้ก็ตามหามาโรยฮะ มาโรยไม่รู้หายไปไหน
โอ้โห
ครับผมทีมอุดรพิษนะครับ
บอลซาร่า ขายทิ้งเลยดีกว่าพี่บ่าวผมว่าขายทิ้งเลย
นักฟุตบอลมากันเยอะเลยนะครับวันนี้ ฮะ โอ้โห
ทีมบ่าววีชนะสองหนึ่งนะครับขออภัยด้วยนะครับ
ตอนนี้หามารวยไม่เจอ
ทีมบ่าววีชนะทีมอุดรทิพย์สองหนึ่งครับ
ตามหา เจอแล้วครับเจอแล้วมารวย เจอมารวยแล้ว <laughs> เจอมารวยแล้ว
มารวยไม่ยอมไปไหนเลย
ไม่ยอมไปไหนเลยอยู่กับคนสวย เห็นคนสวยชื่ออะไรคะ
พี่เจ้าขาค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
เจ้าขาค่ะ
เจ้าขา
ค่ะ
มารวยเจ้าขา <laughs> มารวย นึกว่าหายไปไหน
มารวยไม่ยอมไปไหนเลย
เออมารวยอยู่กับน้องเจ้าขานี่เอง อ่า
วันนี้กินหมาบ้านหนูละค่ะหมาบ้านหนูมีหมา
ล่ะให้กินน้ำไปแล้ว
เร็วนี่น่ารัก
ขี้เล่นชอบขี้เล่น
นะครับที่มันแบบ
เห็นน้องเจ้าขาน่ารักไง เออ
ใครจะได้แชมป์ไปครองนะครับสำหรับฟุตบอลการกุศลนะครับในวันนี้
มารวยไม่ยอมไปไหน <laughs> ไอ้น้องเจ้าขาเอากลับบ้านไปเลยนะเอากลับบ้านไปเลย
สองตัวที่บ้านก็เหนื่อยแล้วค่ะ
อ๋อได้กลิ่นอ๋อที่บ้านมีด้วยใช่ไหม อ๋อมารวยได้กลิ่นที่บ้าน
ตัวของหนูเป็นตัวเมียทั้งสองตัวเลย
อ๋อตัวเมียทั้งสองตัว มีหน้าล่ะ มีหน้าล่ะ มารวยไม่ยอมหนีเลย ไปเลยน้องเจ้าขาวกลับบ้านด้วยเลย มารวยกลับบ้านเจ้าเจ้าขานะมารวยนะ อ๋อได้กลิ่นตัวเมีย ที่บ้าน <laughs> เออมารวยเห็นคนสวยไม่ได้เลยมารวยเนี่ย เนี่ยครับ ต่อไปครับ ทีมแสนนากากับแสงอิน เอฟ ซี นะครับ
เรายืดเส้นยืดสายกันไปก่อนเลย ให้กรรมการได้ พักสักครู่หนึ่งนะครับ
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะ
เก็บเลยนะ
คลิปหน้าเจอกันอีกรอบนะครับตอนนี้ให้กรรมการ
บอลเอาบอลไปเล่น
ให้กรรมการพัก สักครู่นะฮะกรรมการเป่าทั้งวันแล้ว
ฮะนี่ไงเนี่ยเอา